วันนี้นะครับก็มาต่อจากคราวที่แล้ว ใช่ไหมคราวที่แล้วเราก็เรียนแบบว่าการพยากรณ์แบบสั้นๆไปนะครับ เป็นการพยากรณ์แบบเขียนย่อๆแล้วกันนะ expo นะครับ ก็เป็นการพยากรณ์สั้นๆใช่ไหมที่เราจำได้กัน ft ใช่ไหมเท่ากับ f ในช่วงก่อนนั้น t -1นะครับ แล้วก็บวกด้วยอัลฟาที่เรามานั่งเป็นโจทย์กำหนดมาให้ แล้วก็มานั่งหา a t ช่วงที่แล้วนะครับ ลบกับ ft -1เห็นไหมอันนี้คือคราวก่อน มันก็จะทำนายได้เฉพาะช่วงสั้นๆ ช่วงแค่ก่อนหน้าแค่ t -1เห็นไหม แต่วันนี้นะครับเราก็จะกลับมาเรียนอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่เป็นเรื่องที่สามารถจะพยากรณ์ได้เรามีข้อมูล 3 ปี พยากรณ์ 10 ปีข้างหน้า ปีที่ 10 ปีที่ 15 ได้นะครับ โอเคเขาเรียกว่าการพยากรณ์แบบมีแนวโน้ม คือมันต้องมีแนวโน้มมาให้เราดูบ้างนะครับ เพราะฉะนั้น ตัวนี้เราก็จะเรียกว่าเป็นแบบ โอเค แนวโน้มนะครับ แบบเส้นตรงนะครับ การพยากรณ์แบบมีแนวโน้มแบบเส้นตรงนะครับ โดย เขาเรียกว่าวิธียกกำลังนะครับ วิธียกกำลังสองนะครับ น้อยที่สุด ภาษาอังกฤษก็ได้ L E A S T Least Square A R E S Method หรือว่า L S M ง่ายนะครับกำลังสองน้อยที่สุดหรือ LSM นะครับ ตัวนี้ LSM ตัวนี้นะครับ ก็เป็นการพยากรณ์โดยที่มันมีแนวโน้มถูกไหม เราก็จะมีกราฟมีอะไร แล้วก็เราก็ดูว่าแนวโน้มมันน่าจะมีนะ ว่าจะขึ้นหรือจะลง ฉะนั้นตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นค่าพยากรณ์ใช้สัญลักษณ์แบบนี้ก็ได้นะครับ พยากรณ์ปั๊บ หรือนะครับ จะเป็นถ้าเป็น expo ก็เป็นตัว f นะครับ เหมือนกัน เห็นไหม a บวกด้วย bx นี่เป็นแนวโน้มอย่างนี้ สมมตินะ ตัว slope หรือตัวความชันตัวนี้เป็น b จุดตัดแกนจุดเริ่มต้นนี้เป็น a เห็นไหมครับ y คือค่าตรงนี้ y ค่าพยากรณ์เท่าไหร่ โดยที่เราใส่ x เข้าไป x เป็นปี ปีที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ค่า y จะเป็นเท่าไหร่ อย่างเงี้ยครับ ค่า y จะเป็นเท่าไหร่ แค่นั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นประเด็นนะครับในของวันนี้ เราต้องหาค่า b กับค่า a ให้ได้ ฉะนั้น b กับ a หา b ก่อนแล้วค่อยมาหา a นะ เพราะเดี๋ยวเราจะรู้สูตรเราจะรู้เลยนะครับ a คือค่าคงที่ที่ตัดแกน y นะครับ ไหมตัดแกน y แกน y อยู่นี่ a อยู่ตรงนี้ a จุดตัดแกน y แล้ว b คืออะไร b คือค่าความชัน นะครับ ก็คือส่วนใหญ่เขาก็ใช้เป็น delta y ส่วน delta x นั่นแหละ แต่ก็คือค่าความชันแล้วกันนะ x คือค่าตัวแปรนะครับ อิสระหรือว่าค่าพูดผิด x นะครับ คือค่าตัวแปรอิสระนะครับ หรือว่าปีที่เราต้องการจะค้นหาช่วงไหนเห็นไหมเพราะฉะนั้นนะครับ เราก็หา a หา b ก่อนแล้วก็ไปหา a เนี่ยมาแทนตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นสมการค่าพยากรณ์มันจะเป็นอย่างนี้ y เท่ากับสมมุตินะ100บวก b เราได้เป็นเท่าไหร่ดีนะ60 60 60x สมมุตินะ เราจะต้องการพยากรณ์ปีที่20เราก็100บวกด้วย60คูณด้วย20อย่างเงี้ยครับเป็นต้น เพราะฉะนั้นเราจะหาปีไหนแล้วก็เอามาแทนตรง x ตรงนี้นะครับ แต่ปัญหาสิ่งที่เราต้องหาคือหา b กับ a ตรงนี้เป็นค่าคงที่ให้ได้ก่อน พอหาได้แล้วก็ทำไปได้เรื่อยๆนะครับ พอได้แล้วนะ วิธีนี้ก็จะมีเดี๋ยวจะทำเป็นสรุปเป็นตารางให้นะครับต่อนะครับ จากสูตร y เท่ากับ a บวก bx นะครับ เราหาค่า b หาจากไหน หาจาก summation ของ x คูณ y ลบ n คูณกับ x bar นี่คือค่าเฉลี่ยนะ คูณกับ y bar หาร summation x กำลังสองนะครับ ลบด้วย n แล้วก็ x bar กำลังสองจะได้ไม่งงนะครับ อันนี้เอา x มากำลังสองก่อน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องหานะครับ ตัวที่1เลย summation ของ x คูณ y เห็นไหม summation ของ x คูณ y หา x bar นี่ หา y bar ที่ต้องหา x กำลังสองนะครับ แล้วเอามารวมกันตัวเนี้ยนะครับ ก็ต้องหา แล้วก็ x bar กำลังสองนี่ไม่ต้องหาจาก x bar ได้หา y bar ได้ โอเค เพราะฉะนั้น เราก็โอเค เผื่อบางคนยังไม่รู้สัญลักษณ์เดี๋ยวเพิ่มให้นะครับไปช้าๆได้ x bar เท่ากับค่าเฉลี่ย ของ x ซึ่ง x เป็นอะไรครับ ตัวแปรช่วงเวลาก็ได้ช่วงเวลา ทีนี้เราก็จะให้เป็นช่วงเวลาอะไรครับ1ปีแรกเป็น1เป็น2เป็น3เป็น4เป็น5ไปเรื่อยคือเป็นค่าเฉลี่ยของเวลา y bar คืออะไร y bar คือค่าเฉลี่ยของ y ของ y y ก็คือผลหรือว่าเป็นยอดที่เราเป็นยอดเก่าขึ้นมานั่นเอง ค่าเฉลี่ยของ y นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราก็หาได้แล้วทีนี้ n จำนวนช่วงหรือจำนวนปีนั่นเองนะครับ หรือเป็นเดือนก็ได้หรือบางคนจะเป็นเดือน เป็นวันเป็นช่วงแล้วเขากำหนดเป็นช่วงยังไงก็ได้ตามนั้นนะครับ มี x y bar มี y bar y ก็จะเป็น ก็แล้วแต่เขาจะให้เป็นยอดเฉลี่ย เป็นจำนวนคนเป็นอะไรพวกนี้ก็จะได้หมดนะครับ ทีนี้ได้สูตร b แล้วนะครับ สูตร a ก็ไม่แพ้กัน แต่ต้องหา b มาก่อนนะครับ เพราะฉะนั้น y bar ลบด้วย b x bar เพราะฉะนั้นเราต้องหาอะไรมาก่อนเห็นไหมหา b มาก่อน ก็เลยเอา b ต้องหา b ก่อนแล้วค่อยไปหา a นะครับ พอได้นะ ตามสูตรทั่วๆไปนะครับ เราก็ได้แล้วหา a กับ b แล้วก็เอาไปแทนอะไรครับ a กับ b ตรงนี้ เอามาแทน y เลย y เท่ากับ a บวก bx a มาจากนี้ b มาจากสูตรนี้ป้างเขาให้เห็นไหมครับ ก็เลยไม่รีบก็เลยช้า เพราะว่าอาจจะเยอะหน่อยสำหรับพวกคุณนะ อาจจะยากหน่อยสำหรับเด็กบริหารนะครับนะแต่ก็พยายามค่อยๆไปไม่ยากไม่ยากมากนะ ตัวอย่าง มียอดขาย ของบริษัทบริษัทหนึ่งนะ ช่วงปี เรารู้ 2015 ถึงปีอะไรนะ 2021 ใช่ไหมที่เพิ่งผ่านมานะครับ จงหา ค่าพยากรณ์ ยอดขาย ปี 2025เป็นไง มีมาให้เรา 7 ปี ไม่ใช่ 6 นะ นับดีนับ 2015 16 17 18 19 20 21 7 ปีนะครับ จงหาปีที่ 25 นะครับ ก็เป็นปีที่บวกไว้ก็เป็นปีที่ 11 เห็นไหม โดยเขาบอกว่าเป็นไงบ้างจากโจทย์นะ ก็มีปีเห็นไหมครับ 2015 2016 2017 2018 2019 2020 2021แบ่งเป็นนี้ไว้ ลากไม่ค่อยตรงนะ ไม่ต้องตกใจไม่ได้มีบรรทัดนะ มีอะไรก็ใส่เข้าไปครับผม ทีนี้ปีเนี่ยเห็นไหม คุณเอา 2,000 อะไรไปนั่งคูณอะไรมันก็จะเยอะ เขาเลยกลับให้คุณเป็นตัวนี้ ให้เป็นตัวย่อหรือเป็นตัว x แทนก็คือเป็นช่วงเวลานะครับ เป็น x ก็คือเป็นช่วงเป็นปี ให้อันแรกเขาเริ่มบอกว่าให้เป็น 1 เป็น 2 เป็น 3 เป็น 4 เป็น 5 เป็น 6 เป็น 7อันนี้เราต้องเขียนเองนะ x แต่ยอดขายโจทย์จะกำหนดให้นะครับ ยอดขาย หรือว่า y นั่นเองนะครับ ผมก็จะให้ง่ายๆแล้วกัน80วงเล็บยอดขายเป็นล้านบาทนะ80 85 86แล้วก็กระโดดมา96 100 110 115ถ้าดูแนวโน้มดูอะไรแล้วเป็นไงครับ2025มันจะเกิน115ไหมเกินนะครับเพราะแนวโน้มเป็นไงครับแนวโน้มมันขึ้นนะ115เห็นไหมได้ทั้ง x ได้ทั้ง y แล้วแต่โจทย์เราต้องการหาอะไรครับจากสมการเมื่อกี้ต้องหาทั้ง summation ของ x กำลังสอง summation ของ x คูณ y เห็นไหมตัวนี้นะครับผลรวม หรือตัวสัญลักษณ์เรียกว่า summation 1บวก2บวก3บวก10บวก5บวก6บวก7บวก7ได้เท่าไหร่ครับ28เห็นไหม80บวกนี่บวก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 ได้แล้วกดเครื่องเลขดูนะ6 7 2เห็นไหมตัวนี้เรียกว่า sum อะไร sum x ตัวนี้เรียกว่า sum อะไร sum y เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าจากสูตรของ b เนี่ยมันมีอะไรครับ summation ของ x กำลังสองด้วยเพราะฉะนั้นเราเอา x มากำลังสองก่อน เพื่อหา summation x กำลังสองมาจากอะไรครับตัวแรกเดี๋ยวเขียนให้ดูแค่ตัวเดียวนะ1กำลังสองเท่ากับ1 2กำลังสองเท่ากับ2ไม่ใช่2กำลังสองเท่ากับ4 3กำลังสองเท่ากับ6ไม่ใช่3กำลังสองเท่ากับ9นะครับ4กำลังสองเท่ากับ16อันนี้เป็น25 6 6 3 6 7 7 4 19เห็นไหมผลรวมมันเลยเป็นเท่าไหร่ครับกดเครื่องเลขดูนะ140อันนี้คือผลรวมของ x กำลังสองอันนี้เอาไปใช้นะต่อจาก x กำลังสองแล้วมี summation ของอะไรอีกครับจากโจทย์ b เท่ากับ summation ของ x คูณ y x คูณ y คือช่องนี้คูณช่องนี้เห็นไหม x คูณ y อันนี้ x คูณ y ได้อะไรครับ80 1คูณ80ได้80 85คูณ2ได้170 86คูณ3ได้258 96คูณ4ได้384 100คูณ5ได้500 110คูณ6ได้660 115คูณ7ได้805เพราะฉะนั้นตรงนี้คือผลรวมมันก็มาบวก80บวก170บวกนี่บวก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 ได้2,857ตัวนี้เรียกว่าอะไรครับ summation ของ x คูณ y จบ ได้ยัง ทีนี้เรายังไม่ได้หา x bar เลย x bar เท่าไหร่ครับ x bar ได้ x bar มาจากผลรวมของ x แล้วก็หารจำนวนตัวก็คืออะไรครับ มันมีทั้งหมดผลรวมมันคืออะไรครับ summation ของ x คือx bar คือ summation ของ x หารช่วงเวลาแล้วกันนะ เป็น n เห็นไหม summation มีทั้งหมด 28 หาร n มี 7 ถูกป่ะ ก็เลย x bar ได้ 4 y bar ได้เท่าไหร่ y bar มาจาก summation ของ y หารด้วย n summation ของ y เท่าไหร่นะ 672 หาร n คือ 7 ได้เท่าไหร่ครับ 96 เอาไปแทนหา b ได้ยัง เอาไปแทนหา b ได้ยัง ได้แล้วนะ b เท่ากับอะไรครับโจทย์ว่า summation ของ x คูณ y ได้แล้วได้แล้วมาจากนี่ ลบ n คูณกับ x bar คูณกับ y bar หารอะไรครับหารอะไรหารอะไรหารอะไร summation ของ x กำลังสองรู้ยังรู้แล้ว ลบอะไรครับ n คูณกับ x bar กำลังสอง summation ของ x โอ้นี่มาแล้ว ได้เท่าไหร่ครับ 2 8 5 7 ลบด้วย n คือกี่ช่วงเวลา 7 x bar คือ 4 y bar คือ 96 ตกนิดนึงนะ หาร sum ของ x กำลังสอง x กำลังสองอยู่ไหนอยู่นี่ เห็นไหม ก็ 140 ลบเลยครับ n คือ 7 x bar x bar x bar คืออยู่นี่ x bar คือ 4กำลังสองลองกดเครื่องคิดเลขดูนะ ได้ b เท่าไหร่ ได้ b เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ครับ b กดกุ๊บกับกุ๊บกับกุ๊บกับ ได้ทั้งหมดคือ 6.03 ลองกดดูนะ กดข้างบนก่อน เอามาลบกันให้เรียบร้อย ข้างล่างลบกันให้เรียบร้อย แล้วค่อยเอามาหารกันจะดีที่สุด จะถูกที่สุด ได้ b 6.03 แล้ว ทีนี้เราจะไปหา a นะครับ ทีนี้เราจะมาหา a a ว่าไงล่ะ a a ว่าไง a ว่าไง a เท่ากับอะไรครับ y bar ลบ bx bar a เท่ากับ y bar เท่าไหร่ y bar เท่าไหร่ y bar เท่าไหร่เมื่อกี้ y bar คือ 96 ลบ b คือ 6.03 ที่เพิ่งหาได้เมื่อกี้เลย เห็นไหม x bar คือเท่าไหร่ x bar คือ 4 เพราะฉะนั้น a อะไรเท่าไหร่ครับ กดให้ดีนะ 8 8 นี่คือค่า a เพราะฉะนั้น เราได้ a เท่ากับ 71.88 แล้วได้ b เท่าไหร่ครับ 6.03 เพราะฉะนั้นเอาไปแทนค่าอะไรครับ พยากรณ์เลย y bar เท่ากับ a บวก bx เป็นไง a เท่าไหร่ 7เขียนให้ครบก่อน y a เท่ากับ 71.88 บวก b 60 6.03 ติด x ไว้เป็นไงครับ เราจะหาปีที่เท่าไหร่ครับ 2025 2025 x เป็นเท่าไหร่ x ต้องเป็นปีที่ 11 ถูกไหม เพราะเราเริ่มนับยังไงครับ 2015 เป็นปีที่ 1 ถูกไหม15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 x เลยเป็น 11 เห็นไหมเป็นช่วงเวลาที่ปีที่ 11 เห็นไหมเลยเป็น x ตัวนี้เป็นช่วงที่ 11 เพราะฉะนั้นแทนค่า y เท่ากับ 71.88 บวก 6.03 คูณ 11 ออกมาเป็นเท่าไหร่ครับ 138.21 ล้านบาท y bar เห็นไหมเท่ากับเท่านี้ เพราะฉะนั้น เป็นมีความเป็นไปได้ไหม 138.21 ล้านบาทเขียนซ้ำทำไมไม่รู้ เป็นไปได้ไหมเป็นไปได้เพราะเป็นไงครับแนวโน้มมันขึ้นถูกไหม เพราะฉะนั้นเราจะไปหาปีที่เท่าไหร่ก็หาได้ สมมติผมจะไปหาปีที่ 30 ก็บวกไปอีกเท่าไหร่ครับ 5 ปีก็เป็น x เท่ากับเท่าไหร่นะ y ปีที่ 2030 เพราะฉะนั้น x จะเป็นปีที่เท่าไหร่ x ก็ต้องเป็นปีที่ 16 ถูกปะ เพราะฉะนั้น y ปีที่ 2030 ก็ใช้สูตรเดิม 71.88 บวก 6.03 คูณ 16 ก็จะได้ค่าออกมา นี่เห็นไหม ยากไหมครับ ไม่ยากนะ อันนี้เราเรียกว่าเป็นการพยากรณ์นะครับ แบบกำลังสองน้อยที่สุดหรือว่า LSM นะครับ Least Square Method เพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับก็ เป็นหนึ่งในข้อสอบอยู่แล้วนะครับ ก็พยายามทำความเข้าใจแล้วก็ทำตาม step นี้นะครับ เดี๋ยวใกล้ๆก็จะมีคลิปทวนไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคลิปสอนเบื้องต้นให้พอได้ เข้าใจนะครับ ก็เรื่องนี้ไม่ยากฝากไว้ด้วยหนึ่งเรื่องนะครับ